สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้อยู่ยากขึ้น ชาวไทยในต่างประเทศร่วมแสดงพลัง เรียกร้องประชาธิปไตย ขับไล่เผด็จการ คนไทยในต่างแดนที่ต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เริ่มจัดกิจกรรม ประท้วงในหลายเมืองใหญ่ สอดรับกับกระแสการเรียกร้องของผู้ประท้วงในประเทศไทย หลังการประท้วงต่อต้านรัฐบาลที่จัดโดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเยาวชนปลดแอกบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้มีการจัดประท้วงตามมาในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย โดยมีข้อเรียกร้องเดียวกันก็คือ ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน และร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยล่าสุดได้มีการเคลื่อนไหวในทำนองเดียวกันในต่างประเทศด้วย ราวๆ 14 นาฬิกาของวันที่ 29 กรกฎาคม ตามเวลาท้องถิ่นในกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร กลุ่มคนไทยได้รวมตัวกันที่โบสถ์เซนต์มาร์ติน บริเวณจัตุรัสทราฟัลการ์ กลางกรุงลอนดอน จัดกิจกรรมที่ชื่อว่า อยู่อังกฤษขอพิชิตเผด็จการ นักศึกษาที่เป็นแกนนำจัดกิจกรรมนี้กล่าวกับ BBC ไทยว่ามีคนมาร่วมกิจกรรมราวๆ 30 คน ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาทั้งในลอนดอน และบางส่วนมาจากเมืองทางใต้ของอังกฤษ รูปแบบการชุมนุมเป็นการพูดผ่านโทรโข่งและเขียนแผ่นป้ายประท้วง ต่อต้านความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และย้ำข้อเรียกร้องเดียวกับการประท้วงที่เกิดขึ้นในไทยคือยุบสภา หยุดคุกคามประชาชนและร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นักศึกษาคนดังกล่าวระบุว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและใช้เวลาราวๆ 30 นาที โดยจะมีการจัดกิจกรรมต่อเนื่อง แต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจน ส่วนไม่กี่วันก่อนนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมต่อต้านรัฐบาลในเมืองอื่นๆ รวมถึงกรุงปารีสของฝรั่งเศส และนครนิวยอร์กของสหรัฐ เมื่อ 26 กรกฎาคม คนไทยในกรุงปารีส และกลุ่มผู้ลี้ภัยราว 20 คน เปิดปราศรัยโจมตีรัฐบาล และสถาบันชั้นสูง พร้อมทั้งอ่านแถลงการณ์ของเครือข่ายแรงงานไทยในยุโรป ซึ่งได้เอ่ยถึงการประท้วงในประเทศไทย เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาและยังเรียกร้องให้ประชาคมโลกสนับสนุนการเคลื่อนไหวต่อต้านเผด็จการในประเทศไทยด้วย ส่วนคนไทยในสหรัฐได้ชุมนุมกันที่หน้าสถานกงสุลไทยในนครนิวยอร์กเมื่อ 27 กรกฎาคม ตามรายงานข่าวของเว็บไซต์ประชาไทยระบุว่า เมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น กลุ่มคนไทย ได้จัดกิจกรรมนิวยอร์กเกอร์ร่วมไล่เผด็จการเพอเจอร์ในสภา ประชาไทยรายงานอีกว่าผู้ร่วมชุมนุมได้ยืนไว้อาลัยให้ผู้ลี้ภัยที่เสียชีวิต1 นาที และมีการจัดกิจกรรมกินพิซซ่าด้วยก่อนจะแยกย้ายกันอย่างสงบ โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพการประท้วงในนครนิวยอร์กพร้อมกับเขียนข้อความว่าพลังชาวนิวยอร์กไล่เผด็จการขอร่วมต่อสู้และส่งแรงใจไปให้คนไทยทุกคนที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมประชาธิปไตยที่แท้จริงเราจะไม่ทนอีกต่อไป หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ได้เวลาไล่เผด็จการที่ทำงานไม่เป็นแต่อยากอยู่นานๆ คนส่วนมากไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะรู้ทันพวกจะพาประเทศล่มสลายจึงต้องออกมาปกป้องประเทศของเขาควรจะคิดได้แล้วนะ พวกผู้ดีจอมปลอมทั้งหลาย ห้ามอะไรก็ห้ามได้แต่จะมาห้ามคนไม่ให้คิดมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองถ้าเป็นคนปกติแต่ถ้าปัญญาอ่อนก็ต้องให้คนอื่นคิดให้ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตของตัวเองค่ะความคิดเป็นของทุกคนอย่างเสรีแต่ในประเทศไทยยังไม่ได้เป็นเสรีในความคิดยังมีคนโง่ที่ใช้อำนาจข่มขู่ห้ามคนคิดต่างอยู่บ้าอำนาจคนไทยไม่มีอิสระในการออกความคิดเห็นในการเมือง สริมดิ้นเยอะจังนะงานนี้ ช่วยกันไล่รัฐบาลชั่วๆกันเถอะ ดีใจมากที่คนไทยรักชาติออกมาช่วยกันไล่ไอ้พวกสมองทึมทำจนบ้านเมืองพังพินาศมีหนี้สินท่วมหัวเงินเก่าที่คนดีหาไว้ให้เอาไปใช้อะไรจนเกลี้ยง แถมพกหนี้มาให้ประชาชนใช้หนี้กัน กี่ชาติถึงจะปลดหนี้ได้นะแถมทำร้ายลูกหลานคนไทยที่ออกไปเรียกร้องสิทธิให้กลับมาเป็นประชาธิปไตย มันก็ไม่พอใจมันออกมาข่มขู่ทำร้ายลูกหลานคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยในอีกหลายๆประเทศที่ออกมาร่วมแรงช่วยกันดึงชาติดึงแผ่นดินไว้ให้มีแผ่นดินเหลืออยู่ได้บ้าง งานนี้มีหน้าแตกอาชีวะฝั่งธนยืนข้างนักศึกษาชวนชุมนุมแสดงพลังช่วยปกป้องประชาธิปไตย หลังก่อนหน้านี้กลุ่มอาชีวะช่วยชาตินัดชุมนุม 30 กรกฎาคม ต้านม็อบเยาวชน ซึ่งล่าสุดลั่นล่อนแถลงการรวด2ฉบับ นัดแถลงจุดยืนปกป้องสถาบัน อาชีวะฝั่งธนยืนข้างนักศึกษาชวนชุมนุมวงเวียนใหญ่ ช่วยปกป้องพวกจ้องทำลาย หลังกลุ่มอาชีวะช่วยชาติ นัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อแสดงพลังเชียร์รัฐบาล ขณะเดียวกันกับที่กลุ่มเยาวชนปลดแอก นัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากมหาราช เพื่อขับไล่รัฐบาลในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ ล่าสุด Facebook Page ฟันเฟืองธนบุรี ลูกหลานพระเจ้าตาก ปกป้องประชาธิปไตย ที่ระบุว่าเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะ โพสต์ข้อความเชิญชวนความว่า ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆ เข้าร่วมแสดงพลังกับนิสิตนักศึกษา ได้ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ วันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2563 เวลา 16:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทั้งนี้เพจดังกล่าวระบุว่าการออกมาชุมนุมครั้งนี้เพื่อปกป้องกลุ่มนักศึกษาที่ถูกจ้องจะทำลาย รวมพลังคนอาชีวะขับไล่เผด็จการ แฮชแท็กแล้วพบกันครับพี่น้อง แฮชแท็กออกมาให้รู้อาชีวะที่ดีต้องปกป้องประชาชนและประชาธิปไตย โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมากลุ่มอาชีวะช่วยชาติได้ออกแถลงการฉบับที่ 1/2563 เพื่อประชาธิปไตยด้วยใจที่จงรักภักดี โดยมีเนื้อหาระบุว่าจากการที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกและสนท.ได้จัดกิจกรรมทางการเมืองตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมขึ้นและต่อมาได้เกิดการจัดกิจกรรมในลักษณะเดียวกันโดยกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและมวลชนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนั้น กิจกรรมดังกล่าวแม้จะยื่นข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยแต่ปรากฏหลักฐานและข้อเท็จจริงว่ามีการแสดงออกเพื่อต้องการท้าทายต่อต้านหรือกระทั่งล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งโดยทางตรงและโดยทางอ้อมและมีการนำข้อมูลอันเป็นเท็จและเฟคนิวเพื่อปลุกระดมให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องและจุดประสงค์ของการชุมนุมเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลแต่อย่างใดอีกทั้งเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นในสังคมไทย แต่กระนั้นทางแกนนำการชุมนุมกลับบ่ายเบี่ยงหรือปฏิเสธโดยยืนกรานเหมือนไม่รู้ไม่ชี้กับหลักฐานและข้อเท็จจริงดังกล่าวแม้แต่น้อยซึ่งการกระทำที่ท้าทายและต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ดังกล่าว สร้างความสับสนและความเป็นกังวลให้กับประชาชนทั่วไปในวงกว้างว่าจะส่งผลต่อการควบคุมสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้ทำได้อย่าง มีประสิทธิภาพจนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก รวมถึงการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่จะตามมาซึ่งเป็นปัญหาที่แท้จริงที่กระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชนในวงกว้าง ทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติซึ่งมีความจงรักภักดีและเห็นว่าชาติศาสน์กษัตริย์ยังเป็นหมุดหมายที่สำคัญของระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจึงขอแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้น ทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติมิได้ต่อต้านการชุมนุมทางการเมืองด้วยเจตนาเพื่อรักษาประชาธิปไตยแต่ต้องตระหนักถึงการกระทำที่ไม่ก้าวล่วงไปในขอบเขต ที่อาจนำสังคมไทยเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากันด้วยความรุนแรงเหมือนเมื่อครั้งที่เคยเกิดขึ้นแล้วในเหตุการณ์ 6 ตุลา ปี 2519 ทั้งนี้ทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติจะเคลื่อนไหวโดยจะดำเนินกิจกรรมให้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์และเจตนาที่แท้จริงและผู้ที่อยู่เบื้องหลังการใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือในการต่อต้านล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้กลุ่มอาชีวะช่วยชาติยังประกาศนัดชุมนุมวันที่ 30 กรกฎาคมเวลา 14 นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมเพจ Facebook กลุ่มอาชีวะช่วยชาติได้ออกประกาศฉบับที่ 2 และ 3 ติดต่อกันเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับความจัดกิจกรรม ชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีการออกแถลงการฉบับแรกเพื่อประกาศจุดยืนออกมาร่วมปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเวลา 14 นาฬิกา โดยประกาศฉบับที่ 2 ระบุว่าการที่อาชีวะช่วยชาติจะออกมาแสดงจุดยืนในวันที่ 30 กรกฎาคมเวลา 14 นาฬิกา ณ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอเน้นย้ำว่าไม่ใช่การชุมนุมแต่เป็นการแถลงจุดยืนเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หลังจากแถลงการเสร็จทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติจะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจบการแถลงการจึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน #ส่วนจะมีกลุ่มมวลชนและกลุ่มอาชีวะสถาบันต่างๆที่จะมาให้กำลังใจขอให้ดูการแถลงการอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย #ขอให้ทุกคนที่มาร่วมแถลงการครั้งนี้ใส่แมส สำหรับประกาศฉบับที่ 3 เป็นการแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการใช้สัญลักษณ์ของกลุ่มอาชีวะช่วยชาติที่จะมาร่วมแถลงการในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2563 เวลา 14 นาฬิกาขอให้ยึดสัญลักษณ์นี้เป็นหลัก #ณ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย #ชาติ #ศาสตร์ #กษัตริย์ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ